สบายดีข้างหน้านี่สิเป็นอุโมงเนาะความยาวประมาณ6กกิโลจะเป็นอุโมงค์้ายแดดระวังวีกับด่านนังนี่เป็นอุโมงค์ที่วยาวที่สุดของวีกับดานนังเนาะตัวนี้เนาะแม่จะพาเข้าไปสุเลย ใครต่ดสุดวะเพื่อนปีปีเหรอดีว้าวเข้ามาแล้วเนาะโอ้สะอาดน้ำตาแจ้งหงื่องดีโอเคประมาณ6กกิโลนะโเนาะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุด,สดของเวกับดานานะ เป็นสายแดนคุละครึงของวีกับจานังนอุโมงตัวนี้เนาะเป็นไอ้รา่ยนไอ่เขาจะใส่เวลาเข้าอุโมงไปน้ำกันเนาะว่ามันสิเป็นจากไหนเนาะี เรากำลังไปเที่ยวเนะวาะความอดีอก้าวเขา้าสายแดนด้านนั่งแล้วเนาะสะ,สะอาดสะอาดดีเนาะไฟกระหูสบาสย แย่วปนไเจาอ่ัง่าเยงหนึ่ว้าว่ลางลแรกเนะที่ว่าได้มาขม่างกุ้งางนี่ก็จะเป็นฮาวเล็กสุดทางเลยเนาะแต่ว่าฟางนี้จะมีฮาวเล็กเนาะเอาขอแ,คแ,คแรครูเพื่อนพีพีพีเพื่อนคร ต้กอิโลเนาะลงเบอ่งว่าจะประกินเวลาไปจากนาทีตะนนี้ประมาณจบเก้าสนาทีแล้วเนาะเอาว่าอุโมงตงัวนี้เป็นอุโมงครึ่งหนึ่งของเวกับครึ่งหนึ่งของลานะเนาะเชืเ่อมต่อกัน งทีว่ายาวที่สุดเนาะอะก็งกันเ้ะาโมกับเจ้ากับเจ้าก็จะบงรุงหักษามีคนเศษหักษาความสะอาดในสวยจบมดงามอยู่ตลอดเนาะ โอเคขอะาดความสะอาดได้ดีดยูนเพินก็จะกับจัการการทำโหลดนอะจักัรบ่อยคี่ไวเกินไปเนาะเขาจะมีต,ตัวเนะ ต้องได้คอยขีย่เนาะถึงว่ารถโบลาณรถมีรถเอาก็ต้องได้คอยขี่เราจะขี่ไวบ่ได้ก็จะมีตัวจับความไวเนาะเอามาเบียดสิ่งที่ว่าต้องระมัดระวังที่สุดก็คือว่าต้องได้คอยขีย่เนะาะเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ค่อจะจับตรวคปปจคองใบเป็นจุดเป็นจุดเป็นระยะระยะตามเส้นทางเนะะา,เาะไปซื้อเอาเองบซ้ำนานหรือว่าบอฮู้จะบบสักเนาะจะตุเป็นอ่าเจ้าเอิ้นว่าจะไหนเขาสี่ถือคอหาได้ง่ายๆเนะา,เาะถาเอามาเองอันนี้ เขามาน้ำบาสุฟเปอร์เพิ่นเพิ่นเคยเข้ามาตลอดเนาะเพิ่นจะพาเขาไปเพิ่นเที่ยวตลอดแล้วเพิ่นลึ่งแล้วเพิ่นจะขู่รถจักรจัลของยูนีได้ดีเพิ่นเก็บกข้อมูลของอ่าการขับรถรถจุดใดเพิ่นให้คับไว้จุดใดเพิ่นให้ขับซ่าเพิ่นจะมูของมูลดีเนาะ เสียงเด็กๆกับชิจ้วเจลไดนะอพาลูกๆไปเที่ยวตั้งแกอยางดูลูกี่รถคันเลย6กิโลเนาะก็จะโดนเด็หจ่อย6กิโล6กิโลเลยจ้าเห็นบอกเขาจะบวคใคเห็นรถลายแต่ว่าเขาก็ะเจงกเได้ขี่ไวเนาะไได้คอยขี่เนาะ Ô bếp rô đây nè ăn đi càm đi ăn đi đi ăn đi càm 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 khí แจ้งๆทั้งนาล่ะคือสีมันจะเดยแล้วเข้าสู่ด่านหนังแล้วอาจจะเบ่งบรรยากาศนอกนอกนิสอ่านหนังล้วจ้า

เทบอนสิไปเที่ยวบุณบอลสิไปพักเด้อมุมีมีบอลเทปบอนมีมีบอลบอลนี่ทะเลเห็บบอลใ่ทะเลเห็นบเลไปทีเยสิไปพักนื่เป็นขึ้นมองเนาะเห็นแจ้งปันไหนเนาะว้าวงามงามเท้งเท่งไม่หูบ้าคูบา คู่บ่เห็นบอกคู่บาสีขาวคู่บ่าบอสไส์สูงเมนอยู่บอกคู่บาบอสไส์เฮ้ยมีโลมีหานใหญ่แล้วโบเคยเห็นยินทะเลแล้วเนาะดังนั้นมันทะเลเฮ้ยมีหานใหญ่เนำครับมุโมออกมาเขาก็จะพอวิวของด้านหน้ำจ้าหางใหญ่เนาะ ก็สิอัปเดตซ้ำนี้เนาะขอบมุกข,ขอบใจที่ว่าหับสมคลิปนี้